ในอเจนติสูตรสังยุตตนิกายสกาถวรรค พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อัจเจนติกาลาตรยันติมัตรติโย กาลเวลาก็ล่วงไป คืนวันก็ผ่านไป วโยคุณานุปุพังชหันติ ชั้นแห่งวัยก็ละลำดับเรื่อยไป เอตังพยังมรเนเปขมาโน เมื่อมองเห็นภัยในมรณะอยู่ ยะชะนี้ ปุญญานิกยิลาถะสุขาวหานิ ก็พึงทำบุญอันจะนำความสุข มาให้เถิด ตามพุทธดำรัสนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้เราพิจารณาถึงเรื่องของ วันเวลา ซึ่งเกี่ยวข้อง กับ ชีวิตของคนเรา ชีวิตของคนเรานั้นเหมือนกับการเดินทาง คือมีจุดเริ่มต้นและจุดหมายปลายทาง ทุกลมหายใจเข้าออกเป็นการเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางทั้งสิ้น แม้ว่าชีวิตในแต่ละวันจะมีการหยุดพักผ่อนหลับนอนบ้าง อยู่กับที่ไม่ได้ไปไหนบ้าง แต่ว่าวัยหรืออายุ หาได้หยุดพักไม่ คงเดินทางเรื่อยไปจึงเท่ากับว่าชีวิตเดินทางอยู่ตลอดเวลานั่นเอง ทั้งนี้ก็เพราะชีวิตนั้นหมุนไปตามกาลเวลาและคืนวันที่ล่วงไปผ่านไปเรื่อยๆ กาลเวลาและคืนวันนั้นมิใช่จะผ่านล่วงไปเฉยๆ ยังพาเอาวัยหรืออายุของคนเราผ่านไปล่วงไปด้วย คือวัยของคนเราก็เดินหน้าละลำดับไปเรื่อยๆ จากลำดับปฐมวัยผ่านไปสู่ลำดับมัชฌิมวัย แล้วเลยไปสู่ลำดับปัจฉิมวัย ซึ่งเป็นลำดับสุดท้ายของชีวิต แต่บางชีวิตอาจลัดลำดับนี้ไปเลยก็ได้ โดยถึงจุดหมายก่อนที่จะถึงมัชฌิมวัยหรือปัจฉิมวัย อันจุดหมายปลายทางของชีวิตนั้นก็คือมรณะคือความตายนั่นเอง หลังจากมรณะก็เป็นเรื่องของการเดินทางในปรโลกต่อไป อันมรณะนี้ดูออกจะน่ากลัวอยู่มาก ผู้คนทั่วไปไม่อยากจะพบเจอนัก แม้ชื่อก็ไม่อยากจะได้ยินเสียแล้ว แต่จะต้องการหรือไม่ต้องการก็ต้องเดินทางไปหาและต้องพบแน่นอน ไม่มีใครหลีกหนีไปได้เลยแม้แต่คนเดียว เพราะฉะนั้นเมื่อจะต้องพบกันแล้ว เพื่อจะได้ไม่ต้องกลัวกันมาก ท่านจึงแนะนำให้คนเราทำความคุ้นเคยกับมรณะเสีย ด้วยการนึกถึงบ่อยๆ ซึ่งเรียกว่ามรณสติ ซึ่งหมายถึงให้นึกถึงมรณะเป็นประจำ จนมีความรู้สึกว่าเหมือนคนกันเองที่พบหน้ากันบ่อยๆ ก็หายกลัวกันไป อันหนึ่ง ก่อนที่จะพบกับมรณะนั้น เพื่อความไม่ประมาท ท่านแนะนำให้เตรียมเสบียงให้พร้อมเข้าไว้ เหมือนคนที่เดินทางไกล เตรียมเสบียงสำหรับกินใช้กลางทาง และตอนที่ถึงปลายทางแล้ว เสบียงที่ท่านให้เตรียมนั้นก็คือบุญ เพราะบุญเป็นสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะอำนวยความสุขความสบายให้แก่คนที่เดินทางไปสู่ปรโลกได้ นอกจากนี้แล้วเป็นไม่มี ทรัพย์สมบัติ ลูกเต้า คนที่รัก ยศศักดิ์ต่างๆ ที่มีอยู่ไม่อาจช่วยเหลือหรือติดตามไปได้เลย อย่างดีก็มาส่งกันแค่ประตูเตาเผาเท่านั้นเอง การที่ยังปล่อยให้วัยล่วงเลยไปเปล่าๆ แม้จะอยู่ในวัยที่แก่แล้ว โดยไม่เตรียมสั่งสมเสบียง คือบุญกุศลไว้บ้าง หรือคิดว่าเมื่อตายไปแล้ว ลูกหลานก็คงจะทำไปให้เอง นับว่าประมาทยิ่งแล้ว สั่งสมบุญไว้ด้วยตนเองเรื่อยไปนั่นแหละ เป็นดีที่สุด และถูกต้องที่สุด การหวังน้ำบ่อหน้านั้น โบราณเขาสอนกันนักว่าไม่ควรประพฤติ เพราะมีแต่ทำให้ผิดหวังอย่างเดียว เพราะฉะนั้นคนที่ระลึกถึงเรื่องการเวลาที่ผ่านไปแล้วไม่สามารถที่จะหวนกลับคืนมาได้ แล้วทำวันแต่ละคืนแต่ละวันนั้นให้ผ่านไปด้วยประโยชน์ สร้างประโยชน์ยึดมั่นในหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า วยธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ท่านทั้งหลายจงยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ประมาทก็จะรึกมีสติอยู่เสมอ ทำตนให้อยู่ในบุญกุศลคุณงามความดีขอเจริญพร